การปิดงานงดจ้างไม่เท่ากับการเลิกจ้างนะครับ สวัสดีครับทนายก๊อฟจากช่อง Just Law It กฎหมายง่ายนิดเดียวครับ เกิดกรณีที่เป็นประเด็นขึ้นมาแล้วครับว่าบริษัทไดกิ้นเองเนี่ยมีหนังสือปิดงานงดจ้างไปถึงสหภาพแรงงานและก็สมาชิกของสหภาพแรงงานบริษัทไดกิ้นนะครับ โดยจะให้ปิดงานเลิกงดจ้างเนี่ยในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดโมงเช้าเป็นต้นไปครับ วันนี้เองเนี่ยผมก็เลยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายตามพรบแรงงานสัมพันธ์นะครับ ว่าการปิดงานงดจ้าง คืออะไรทำไมมันถึงไม่เท่ากับการเลิกจ้างนะครับ แล้วก็การปิดงานงดจ้างเนี่ยมันมีวิธีการที่ถูกต้องตามกฎหมายยังไง และท้ายที่สุดเรื่องนี้ระหว่างนายจ้างนะครับกับลูกจ้างจะเป็นยังไงต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะตอบในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นครับการปิดงานงดจ้างเนี่ยไม่ใช่การเลิกจ้างครับ การปิดงานงดจ้างเนี่ยก็คือการที่ลูกจ้างเอ่อการที่นายจ้างเองเนี่ยใช้สิทธิ์ที่จะไม่ให้ลูกจ้างทำงานเป็นการชั่วคราวนะครับ และนายจ้างก็จะไม่ชำระค่าจ้างให้กับลูกจ้างด้วยนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยการปิดงานงดจ้างจึงไม่ใช่การเลิกจ้างครับ ประเด็นต่อมานะครับว่าการปิดงานงดจ้างเองเนี่ยตามกฎหมายเองเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ ตามข้อกฎหมายเองเนี่ยคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการยื่นหนังสือไปถึงพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเองพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานเองเนี่ยเขาก็จะมีการเรียกคู่กรณีเนี่ยมาเจรจาตกลงกันนะครับ และถ้าหากไม่สามารถตกลงข้อพิพาทแรงงานนั้นได้นะครับ ข้อพิพาทแรงงานนั้นเองเนี่ยก็จะกลายสถานะเป็นข้อพิพาทแรงงานที่ไม่สามารถตกลงกันได้ครับ ซึ่งคำคำนี้เองเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ นายจ้างอ่ะสามารถที่จะใช้สิทธิ์ปิดงานงดจ้างได้ หรือแม้กระทั่งลูกจ้างเองก็มีสิทธิ์ที่จะนัดหยุดงานหรือสไตร์งานได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งในกรณีจากข้อเท็จจริงของบริษัทไดกิ้นเองเนี่ย ตัวบริษัทไดกิ้นเองเนี่ยเลือกที่จะใช้สิทธิ์ปิดงานงดจ้างกับลูกจ้างก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกันครับว่า การใช้สิทธิ์ของนายจ้างเองเนี่ยกับลูกจ้างเนี่ยซึ่งถูกใช้สิทธิ์เนี่ยใครจะอยู่ได้ทนกว่ากันนะครับ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเราก็ต้องต้องมาดูกันว่า บริษัทไดกิ้นเองเนี่ยเขาได้ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายแล้วเนาะ เลือกที่จะปิดงานงดจ้างแล้วนะครับ แล้วก็ตัวลูกจ้างเองเนี่ยก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ตามพรบแรงงานสัมพันธ์เองเนี่ยก็ไม่ได้กำหนดระยะเวลานะครับว่าให้ลูกให้นายจ้างเองเนี่ยใช้สิทธิ์ปิดงานงดจ้างได้นานแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงจะต้องมาดูกันครับว่า นายจ้างหรือลูกจ้างเนี่ยใครจะทนได้มากกว่ากันนะครับ แต่ยังไงนะครับก็ขอภาวนานะครับให้เรื่องนี้จบลงได้ด้วยดีที่สุดนะครับ จบลงด้วยที่นายจ้างและจุลูกจ้างเนี่ยพอใจซึ่งกันและกันนะครับ ใครที่มีความเห็นยังไงนะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ